สำบายดีพี่น้องอีพีทุกท่านทุกมันสมบอน ศึกษาศึกษาคือเก่าพี่น้องเมื่ออากันมาดำนาสาวคุณแม่คือเก่าพี่น้อง มากับสาวเอื้อยค่ะฝนเอื้อย
วาย
คุณเอื้อยครับเมื่อยไหมเนี่ย
เมื่อยตอน
สาวเอื้อยก็มาคือเก่าพี่น้องจ๋า
สวัสดีพี่น้อง
สาวเอื้อย
ถ้าได้มาเดียวนี่บ่
แม่ว่าแป๊บพี่น้อง เป็นยายเมื่อว่ายาย ท่านได้เป็นบ่าวมีค่ะ มาดำนาซอยผลพี่น้อง มันเข้าห่มบ่ เปียยายเมื่อยบ่
ซ้ายบัวเมื่อตับ
ใช้บัวเมื่อตับเขาบอก
เอามากินเป็นบ่
ใช่
ฮะ
บัวเมื่อตับ
อาเต้มือแรงเนี่ยเอามาตำกิน
เนาะเขาเรียกว่าตำไหลบัว
ต่ำมากุ้งสดต่ำมาใส่แค่เดียววัน
อะไรอยู่ในมือเฮา
ไอ้ยามันเนี่ย บ้งบ่ ก็หลายคนอยู่พี่น้อง
แต่ว่าว่าดำไม่เบิดน้ำเบิดแล้วแต่ก้ามันยังเหลือก็เลยไปสูบดำอยู่ฝั่งนั่นอีกประมาณไห่สองไห่คือสิเบิด
เนาะ
สบายดีเด้อค่ะ
เป็นสื่อทองดังบ่
สบายดีจะขอบขออภัยค่ะบ่ฮู้ก
สบาย
อืม
พี่น้อง
สลอยพี่น้อง
ว่านจ่องแล้วแม่เราบ่ได้มีเราบ่ได้เฮ็ดนา
คนที่จ้อง
หลายปีค่ะต่อเห็นได้น้ำบ่บอย
คัน
โอ้
ข้าเจ้าบ่มีคนงานน่ะจ่อง
เป็นตาสีจ่องบ่อยู่เดียวเสื้อขาวผูกคอไว้เลยนะขึ้นไป
แม่น <laughs> ฝืนยายฮะไก ยายเมื่อยบ่ยาย
เจ๊จ้อยก็มาช่อย
แม่น
แข็ง
อืม
สองมือเลยเจ๊จ้อย
สองมือค่ะ กะดำกามันเปิดพี่น้องเอ้ย จูบดำเนาะ <coughs> อืม อืมน้องเท้า นี่เมื่อ ถ้าเราจะเป็นแบบแป้มไทยหน้าพี่น้องจะ ค่ากาลายคนสวยกันพี่น้อง อืม สามให้ค่ะ ใครมันหลายคนพี่น้อง ถ้าจะเป็นคุณแม่จ้า อืมเท้าคือเขียวเลย เนาะเท้าเขียว ก็
น้ำแดงหรือน้ำมันน้ำแดง เขาใส่ล่อแดงนั้นอ้าย
หากขี่รถจักรมาอ้าถ้าคืองามปะเท่านะเขียวคักเขียวเนี่ยเนาะ
งามเนาะเจ๊มื้อนี้แฮง
อืมนะอืมเขียวคักอะไร ฮะนะ
เอาเท้าขึ้นมาลาบหรอ
นั่นแหละมื้อแรง
เอาหอย
ถ้าจูบเนาะ ให้น้องข้ามฮะ ตาไปยัง <laughs> ฮะหิวไปใช้ อืมน้องข้ามเพิ่นไป อืม
อุ้ยคืองูนี่แหละทรายนี่นะเนาะ
อืม
เคยเห็นงูตัวใหญ่
ไปคนพี่น้อง
ก็สิไม่ได้ยินเสียงได้บ่
ตามมาตามมา
ตามตามอ่ะ เป็นไทยนะ
ไปเศร้ามันน้ำสาบเขาเรียกป่าน้ำสาบ
ตอนนี้น้องคำสิพาไปบุ่งปลาพี่น้อง ฮะ เห็นอยู่คำ อืมอ้าปลาปลา ปลาคอฮะ ใช่ น้องคำไปปล่อยปลาใช่ อืม อ้าปลาคือลายแท้อุ้ยน้องคำอ้า ปลาคือลายแท้นี่คำ
ตัวใหญ่น้องนะ
อืม
มีตัวใหญ่นำ มีตัวใหญ่นำ
ปลา คือด้วยใช่อืม
นั่นน่ะตัวใหญ่
ปลาลีละเออ
ตัวใหญ่ก็หมู
ปลาดุกหน้านี่
ปลาดุกพัน
เออปลาดุกพันพี่น้อง อืมเราอยู่คำน้ำสางนี่
มันก็
ฮะ
เลิก
ปลาพี่น้องโพโพเขาจับเลี้ยงปลาเออ ปลาดุกพัน
ตายช่องช่ำโตหนึ่งตะกี้มาใหม่
โพดปลานะอืม ปะ เออต้องสารด้วย คุณแม่ น้องคำพาผมไปปุ่งปลา หากันมาดำนาซอยเพิ่นเนาะซอยคุณแม่ อะไรสอง บ้าบุ้งมาแปลงดำนาเนาะ น้ำดำ อื้อหือ สีเดียวกันเลย
แล้วภาพ
จูบน้ำ บ้านพูดเนาะ สมบัตินะจูบดำอ่ะเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
พอแป๊บไทยหน้าพี่น้อง โอ้ยก็ขามันคือเหี่ยวป่ะนะ คือเหี่ยวนะ โอ้จะคือภาษาขึ้นแน่มันเหี่ยวบ่ได้พี่น้องมันสิได้เพิ่นสองตามันสิได้กินด้วยนี่เนาะ โอ้ย ถ้าพ้นนะพ้นห้ามโอ้ยพี่น้องมื้อนี้มันสิได้กินว่าข้าวนี่นะ โอ้ โอ้ย
ฝนตกมามันก็ชื้น
อืม พวกนี้เนาะแบบมันพองซะ
น้อยบ่ลงซอยไผซอยผู้บ่าวบ่
พบแบบไทยหน้า
กินบ่มันตายหย่อลงเลย
เห็นแล้วมันสิได้กินอยู่บ่วะ เออโพ มันเหี่ยวจ้ะโพ ตั้งคนนะ
โอ้ย
เกิดหน้า บ่แปลงไทยหน้าพี่น้อง
ลูกชาวนา พ่อแม่พาเฮ็ดนาแต่น้อย จนว่าใหญ่เป็นกระเทยเฒ่าก็ยังเฮ็ดนา
อืม
ตกมาปีนี้ก็เฮ็ดคือเก่าและนะนั่นนา
เฮ็ดได้แล้ว เพิ่ม เป็นไทยหน้า ไทยแล้วขาดนาค่ะ อือฮึ อืม สอง มาซอยเพิ่น กล้าสิพ่ออยู่นี่สามให้สี่ให้นี่ บ่ สเกให้น้ำน้ำแต่น้ำนะครับ จะไปกินข้าวหรือบ่พี่น้อง ที่หาใหญ่ๆเนาะ ถ้าว่า <coughs> ย่อลงพี่น้องแต่ว่า มันบ่ถึงน้ำเนาะแต่ว่าดำพงพี่น้องตาสงสารเนาะเขาก็ได้ <coughs> เสียจากฝนบ่ตกมามันก็สิบ่ได้กินข้าวพี่น้องเสียจากฝนตกมามันสิคืนข้าวเนาะ ใต้ต้น ข้าวว่าเออมันเหี่ยวเบิด บ่ทันได้ไถนา เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย เอา ดำนะพูนะพูนะค่ะ มันก็สิอ่อนอยู่เนาะ ถ้าสิเป็นน้องเพิ่นพี่น้องเด้น้อง น้องคุณเพิ่นปล่อยปลาเด้อพี่น้อง เพิ่นปล่อยปลาตอนสิเป็นน้องเท้าเด้อ สลัดคาดหน้าพี่น้อง สลัดคาดหน้า <laughs> สวยคักนะ <coughs> ซอย ซอยกันพี่น้อง ลาพี่น้องฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่คลิปหน้าสบายดี บายพี่น้องบ๊ายบาย